ใช่ไหม นานเกินไหม ตอนนี้คนรอซื้อเขาหนีกลับบ้านไปแล้ว สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้น้องมาวินจะไปที่
โรงแรมระยองชาเล่
ระยอง ก็จะไปเที่ยวทะเลแล้วก็มีสระว่ายน้ำ
อยากเล่นไหม
อยากเล่นมาก
อยากเล่นมากตื่น
วันนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะ
ตื่นแต่เช้าเลย
อ่า
ตื่นตั้งแต่กี่โมงนะ
ตื่นตั้งแต่
ตีเลย
ตี 4
โอ้ตี 4
ตี 4 โอเค เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวน้องมาวินขอตัวเดินทางก่อนแล้วไปถึงเดี๋ยวจะ ทำวิดีโอให้ดูนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับบาย
บาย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 
ครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ที่พักแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ในห้องที่พักเป็นยังไงบ้างนะครับ อ้าวขึ้นมาก็เจอ มาวินกับแม่นะครับยืนรออยู่บนห้องแล้ว เข้าห้องหรือยังมาวิน
เข้าได้เลย
เดี๋ยวไปดูในห้องนะครับยังไง
นอน
อยู่ห้องไหนเอ่ย
อยู่ในส่วนห้องน้ำ
ห้อง 306นะครับ
ห้องน้ำเป็นยังไง
ห้องน้ำ
แล้วก็นี่จะเป็นฝักบัว
มีห้องน้ำ
เป็นที่อาบน้ำนะคะ
จะเป็นมีฝักบัวสระผม
เทียบ ฝักบัว
แล้วก็ห้องต่อมาเข้ามาจะเป็นอะไร
เข้าไปห้อง
จะเป็น
จะมีเตียงนอนเป็นหนึ่งเตียงนะคะ
ห้อง จะเป็นห้องนั่งเล่น
เตียงใหญ่
แล้วก็จะมีเตียงที่นอน
ในห้องก็จะมีโซฟา
แล้วก็จะมีหมอนยาพารา
ก็มีหมอนนะครับ
แล้วก็จะมีโคมไฟ
อ้าว แล้วก็ด้านหลังบ้านก็จะเป็นระเบียงเดี๋ยวไปดูครับระเบียงมีอะไรบ้าง
นี่เห็นวิวทะเลสวย
ระเบียง ว้าว ระเบียงมีทะเลติดทะเลนะครับมองเห็นทะเลด้วย แต่ตอนนี้ แดดยังร้อนมาก เดี๋ยวแพนกล้องให้ น้องๆดูนะครับ ครับติดทะเลน้องๆสวยมากสวยมาก สวยมาก สวยมากนะครับ ด้านหลังที่พักก็จะเป็น เป็นที่มองเห็นทะเลติดทะเลด้วย ตอนเย็นก็จะมีงานจัดเลี้ยงมีกินเลี้ยงอยู่ข้างล่างด้านล่างเนี่ยนะที่เนี่ย ที่แพนกล้องที่ใต้นะฮะใต้เลย โอเค เดี๋ยวรอพักเย็นๆก่อนเนาะเดี๋ยวจะลงไปเล่นข้างล่างแล้วจะ ถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งโอเคแค่นี้ก่อนนะครับ บาย ครับ น้องๆตอนนี้ก็เราก็มาอยู่ที่หาดแม่พิมพ์ ว้าว เราก็พามาวินมาซื้อของเล่น นะ แล้วก็มาแวะดูทะเลกันก่อนนิดนึงก่อนที่เราจะแวะเข้า กลับไปที่พักเหมือนเดิม เดี๋ยวมาดูเราวิวทะเลกันนะ นี่เป็นหาดแม่พิมพ์นะที่พามาวินมาดูก่อน แต่ช่วงนี้ยังร้อนมาก แดดยังแรงมากเดี๋ยวรอช่วงเย็นๆเดี๋ยวจะกลับไปเล่น ทะเลที่อยู่กับที่พัก คนไม่ค่อยมีนะครับ หาดแม่พิมพ์ ตอนนี้ก็ลงมาข้างล่างแล้วนะครับ ก็ ประมาณสัก บ่ายสองกว่าๆนะครับ อากาศก็เริ่ม
ได้เป็นมนุษย์ตายแล้ว
เย็นไหมไม่เย็นนะ ก็ยังร้อนอยู่แต่ว่ามาวินก็อยากจะเล่นลองไปดูสิว่ามาวินเขาเล่นอะไรอยู่นะตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูเลยน้องๆมาวินเล่นอะไรอยู่เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ อ้าวเสียงคนโดนกบครับ คนโดนกบครับ
โอ้ยยังไม่ตกข่าว
เฮ้ย มาวิน
ครับ
อะไรอ่ะ
โอ้ยผมไม่โดนไง
ยาย
เฮ้ย มาวินโดนกบแล้ว
โอ้
โดนแม่กบนะครับกบทรายโดนแม่กบทราย
ย โอ้ยทำตอกไม่ทีมใหญ่อะ
เฮ้ย กบเลยกบเลยกบเลย กบเลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันขยับได้อ่ะทำไมขยับได้อ่ะ ทำไมขยับได้อ่ะ
นี่อะไร
เฮ้ย
เอาที่ไหนอ่ะ
เฮ้ย
เอาที่ไหน
เฮ้ยขยับได้
แม่ แม่
เฮ้ยแม่อย่า
พอยัง
ยังไม่พอขอ
แกล้งแม่อย่าแกล้งแม่อย่าแกล้งมาวิน
เสียเย่อะ
เฮ้ยลุกได้ไหมลุกได้ไหมลุกได้ไหม
เอา
ลุกได้ไหม มาวินลุกได้ไหม
น้ำมันคือปาก
ลุกได้ไหม
1 2 3
ลุกได้ไหม เฮ้ยลุกได้แล้วลุกได้แล้วลุกได้แล้วเฮ้ยลุกได้แล้ว
เร็ว ขยับแขนออกมาก่อนแขนออกมาก่อน
ลุกได้ไหม เอาแขนออกมาก่อนดิโอ้โหมาวินลุกได้แล้วนะครับน้องๆมาวินลุกขึ้นมาได้แล้ว
ระวังตัวกัน
เก่งมาก โอ้โห ไปแล้วครับ น้องๆมาดูมาวินหัดว่ายน้ำเร็วมาดูมาวินหัดว่ายน้ำ นี่ มาวินว่ายน้ำยังไงยังไง ยังไง เอ้ย
เอ๊ะมันดำไม่ได้เลยลูกไปดำ
อย่าไปดำนะลูกอย่าไปดำ เดี๋ยวสำลักน้ำ หาอะไรลูก อะไรอ่ะ
ทอง
หินอ้าวทำไมมันสวยอ่ะ สวยมากเลย โอ้ตอนนี้น้ำแรงมากนะครับ เอาละครับ มาวินจะขี่เต่าลงทะเลแล้วมาวินจะขี่เต่าลงทะเลแล้วน้องๆ ดูดิ ลงได้ไหมลงได้ไหมอ้าว ลงได้ไหมลงได้ไหม ขี่เต่าลงทะเลแล้วลงได้ไหม เฮ้ยโอ้โห รู้สึกคลื่นจะแรงอ่ะไหวไหมอ่ะ
ไปเลย
ไหวไหมอ่ะไหวไหมอ่ะเดี๋ยวหัวทิ่มเดี๋ยว
มาวินก็อย่าโน้มไปข้างหน้าสิ
อย่าโน้มข้างหน้าเยอะดิลูก ฮะได้ไหมได้ไหมเอ้ยเข้าแล้วเข้าฝั่งแล้วเข้าฝั่งแล้วโอ้หลับแล้วหลับแล้วหลับบนเต่าหลับบนเต่าแล้วหลับบนเต่าแล้ว หลับบนเต่าแล้วหลับบนเต่าแล้วเอ้ย ไปแล้วไปแล้วขึ้นฝั่งแล้ว
โอ้ย
แล้วสู้คลื่นไม่ไหวแล้วเต่าสู้คลื่นไม่ไหวแล้วน้องๆเต่าสู้คลื่นไม่ไหวแล้ว
โอ้ย
อ้าว อ้าวมีเต่ายักษ์ด้วย <laughs> น้องๆมีเต่ายักษ์ด้วย มีเต่าเขียวกับเต่ายักษ์ด้วย เอาไม่ไหวแล้วครับขึ้นฝั่งแล้วครับน้องๆอ้าว จากขี่เต่าเสร็จมาวินทำอะไรต่อนะเดี๋ยวไปดูน้องๆอ้าวเอาถังมาจะทำอะไรครับ จะทำอะไรครับ จะทำอะไรครับ
โอ้ย
ฮะนี่มาดูเลยมาวินจะทำอะไรนะ ทำอะไรครับ
น้ำ
เหรอ
โอ้ย
ทำอะไรเอ่ย ทำเป็นหลุมใช่ไหมจะทำเป็นหลุมใช่ไหมจะขุดใช่ไหม อ๋อไม่มีจะขุดแล้วน้องๆ ขุดหาสมบัติหรือเปล่า ขุดหาสมบัติหรือเปล่าครับ ขุดอะไรเอ่ย จะล่อนทองแล้วนะครับจะล่อนทองพี่มาจะล่อนทองแล้วนะครับ ล่อนทองล่อนทองเจอไหม เจอไหม
ไม่เจอ
ไม่เจอ มาวินล่อนทองครับไม่เจอ ขุดอีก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  ขุดอีกน้อย มีไหมมีไหม ไม่มีไหนขอดูหน่อยดิขอดูหน่อยดิ
ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอ
เจอแต่หินเปียก
เจอได้หินโอเคเจอได้หินยังไม่เจอทองครับน้องๆ มาวินยังไม่เจอนะครับ มาวินยังไม่เจอ มาวินเริ่มขุดต่อไปแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มใส่เยอะขึ้น ใส่เยอะขึ้น มีไหมมีไหม มีไหมโอ้โหอะไรครับอะไรครับน้องๆอะไรเนี่ย
โอ้ย
น้ำพัดหมดเลย น้ำพัดไปหมดแล้วอ้าวทำไงทำใหม่ทำใหม่ ทำใหม่มาวินทำใหม่เฮ้ยสวยอ่ะน้องๆอะไรอ่ะ นี่เป็นรูปอะไรครับรูปอะไรครับ
เป็นลูกวังลี
รูปวงลีโอเค ทำได้กี่รูปอ่ะ
ได้ใส่แบบ
อ๋อ
เด้
สองอันแล้วน้องๆโอ้โห สองอันแล้ว อันนี้อันอะไร อันอะไรอันนี้แม่อ้วนทำอะไรแม่อ้วนทำอะไร แม่อ้วนทำอะไรอ่ะ
สร้างปราสาท
ปราสาท
ปราสาทปราสาทอะไร
สร้างเจดีย์
เจดีย์
เจดี เจดีอะไรเนี่ย
เจดีย์ทราย
เจดีสาม
จ้ะ
โอ้ของมาวินได้สามแล้วนะครับ อันนี้หยิบอะไรมาหยิบดาวมา หยิบดาวมาแล้ว หยิบดาวมา หยิบดาวมาทำยังไงลูกทำยังไง
ใส่ทราย
ใส่ให้ทรายใส่เยอะไหม
เยอะมาก
ใส่ให้เยอะใส่เยอะแล้วทำยังไงต่อ ใส่ให้เยอะแล้วทำยังไงต่อครับ โอ้แล้วก็ไปคว่ำนะครับน้องๆคว่ำอ้าวไม่ออก <laughs> แน่นเกินแน่นเกินแน่นเกินอ้าวปราสาททรายของแม่อ้วนพังแล้วนะครับน้ำโอ้ ดูน้องๆไม่
ไม่เอา ไม่เหมือน
<laughs> ไม่เหมือนไม่เหมือนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยน้องๆ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยดูแม่อ้วนธรรมศาสตร์ดิธรรมศาสตร์ ปราสาทอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นเจดีย์กลางน้ำนะครับ
อ๋อเจดีย์กลางน้ำเจดีย์กลางน้ำแม่อ้วนบอกเจดีย์กลางน้ำ
อาจารย์สนใจไหมสนใจเปล่า
สนใจไหมมาวินสนใจเปล่า
ใจเจดีย์กลางน้ำเดี๋ยวดูน้ำมา
เอามาแล้วมาแล้วเอานี่เคาะไม่ออกออกมาเละเลย
เอ๊เจดีย์กลางน้ำมาแล้ว
เจดีย์กลางน้ำน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว
ช่วย
เฮ้ย
ช่วยแล้วเอาช่วยแล้วช่วย ของตัวเองไม่สำเร็จนะครับ ไปช่วยแม่แล้วนะครับของตัวเองไม่สำเร็จไปช่วยแม่แล้ว
ไปทำอะไรสักอย่างเลย
เอาละครับตอนนี้เรือก็ออกไปแล้วน้องๆ banana boat banana boat banana boat ออกมาแล้วน้องๆ โอ้ย เสียงดังมากครับน้องๆมาดูพี่มาวินเล่นต่อดีกว่า เฮ้ย
นะโฟ
banana boat เอาอีกหน่อย เอาไหน เดี๋ยวดาวหายเดี๋ยวดาวหายเดี๋ยวดาวหาย เอ้ย เดี๋ยวดาวหายนะครับ เอ้ยอะไรอยู่บนปราสาทอะ
หอย
หอยได้อะ เปลือกหอยโอเค นี่มีดาวอยู่บนปราสาทด้วย ใช่ไหม
เดินทางนี้นะ
อ๋อ
เจดีย์ทราย
โอ้ยต่อ
เรียนอะไรต่อ
อ้าว
ฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ตาปู
อะไร
ปูตาย
ปูอ๋อซากปูปูตายแล้วครับน้องๆปูตายแล้วพี่มาวินเจอซากปู ไหนชี้ดิชี้ดิอยู่ตรงไหนโอ้ จากเจอแล้วครับ ทำไงทำไง เล่นอะไรต่อเล่นอะไรต่อ อ๋อทับรอยนิ้วมือ ทับรอยนิ้วมือกับแม่นะ เฮ้ย ดูดิของใครจะใหญ่กว่ากันนะ เอ้ยของมาวินนิดเดียวเอง ใช่ไหม อ้าวน้ำพัดไปหมดเลย <laughs> น้ำพัดไปหมดเลย
แล้วพี่เขาจะ
น้ำเข้าปราสาทแล้วครับ น้ำเข้าปราสาทแล้ว
อะไร
รับ เราจะช่วยประสานของเราเล่นไหม
กลวยลึกๆดิกลวยให้น้ำมันเป็นร่องดิยกสูงๆปราสาทอ่ะ ปราสาททำให้สูงๆกลวยเป็นร่องลึกๆนั่นแหละดูแม่ทำเห็นป่ะเห็นแม่ทำป่ะเห็นแม่ทำป่ะ
นี่หนูไปเอาที่ตักมา
เห็นแม่ทำไหม
เนี่ยที่ตักไอติม มันจะทำไอติม
มันมีจะทำไอติมเหรอ ทำไอติมอะไรอ่ะ
ไอติมช็อกโกแลต
ไอติมมหาชัยป่ะ <laughs> มาวินชอบกินไอติมมหาชัย ใช่ไหม
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเหรอ เดี๋ยวเป็นยังไง
แม่คนนี้เหรอ
นะครับน้องๆดูพ่อวินจะทำไอติมช็อกโกแลตนะ ช็อกโกแลตมีส่วนผสมอะไรบ้างอ่ะ
ส่วนผสม
รู้ไหม
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเฮ้ย
อะไรอ่ะ เจออะไรครับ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  ไหนขอดูหน่อยครับ อ๋อเป็นหินนะครับเป็นหิน อ๋อนึกว่าเจอสมบัติคิดว่าเจอสมบัติ เอาไปทำยังไงสมบัติเอาไปทำยังไง
เจดีย์เล็ก
กินไงกินโคน
ทำยังไงต่อทำยังไงต่อทำยังไงต่อ
ก็เอาหอยมาตกแต่ง หอยมา
ทีนี้เอาเปลือกหอยมาตกแต่งนะครับ เอาเปลือกหอยมาตกแต่ง ตกแต่งอะไรอ่ะ ตกแต่งอะไรครับ
ใส่ท็อปปิ้งหน่อยใส่ท็อปปิ้งหน่อย
เอาเปลือกหอยเป็นท็อปปิ้งนะ เอาเปลือกหอยเป็นท็อปปิ้งนะครับโอ้ ไอติมช็อกโกแลตนะครับของมาวิน
เนี่ยเอามาแปะ
ไอติมช็อกโกแลตของมาวิน
หอยแบบเนี้ยเนี่ยนี่
เฮ้ย
ไม่พอแล้วครับ
เพื่อนหอยล้างล้างล้างด้วยล้างด้วยล้างด้วย ล้างล้าง
โอ้ย
นี่เอามาอีก ฝนจะมาแล้ว
อะไรอ่ะเปลือกหอย
สีทอง
สีอะไรนะโอ้สีทองโอเคครับสวยมากสวยมาก เอาไปแต่งใช่ไหม โอ้ โหสวยมากครับน้องๆ ไอติมช็อกโกแลตของมาวินน่ากินไหม โอ้
นี่ไงนี่ไงลูก
นี่ด้วยไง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 เนี่ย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  นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ครับเอามาล้างน้ำนะครับน้องๆเอามาล้างน้ำแล้วก็เอาไป ทำอะไรล้างน้ำเสร็จแล้วก็ทำไงนะ
ไปท็อปปิ้ง
เอาไปเป็นท็อปปิ้งนะครับเอาไปเป็นท็อปปิ้งนะครับ โอเคช่วยกันแต่ง หน้าไอติมนะครับใส่ท็อปปิ้งนะครับสองคนกับแม่
ไม้เต็มเลย
โอ้ย จะเสร็จหรือยังไอติมจะเสร็จหรือยังครับ หิวแล้วนะครับหิวแล้วนะครับจะเสร็จแล้วยัง หิวแล้วนะหิวแล้วนะ ยังนะครับยังนะครับ ไปหาเพิ่มครับไปหาเพิ่ม ไปหาท็อปปิ้งมาเพิ่มนะครับ โอ้โห โอ้ อันนี้อะไรโอ๊ยมันทำไมเหมือนกันสวยมากเลย
ใช้ขาแม่แบบนี้
สวยมากเลย เฮ้ย แม่เป็นอะไรอ่ะ มาดูครับ ไหน หามาเพิ่มอีกครับ ท็อปปิ้งครับท็อปปิ้งเปลือกหอยนะของไอติมช็อกโกแลต วันนี้คนรอซื้อเขาหนีกลับบ้านไปแล้วมั้ง ใช่ไหม <laughs> นานเกินนานเกินใช่ไหม นานเกินไหม วันนี้คนรอซื้อเขาหนีกลับบ้านไปแล้ว เขาไม่รอกินแล้วเนี่ยนานเกินใช่ไหม ใช่ไหมลูก
ไม่ค่อยเลย
โอเคครับแล้วก็เป็นหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับไอติมช็อกโกแลต ท็อปปิ้งเป็นเปลือกหอย ใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้
เสร็จแล้ว
วยกไม่ไหวเลย
อันนี้ขายเท่าไหร่ครับ ขายเท่าไหร่ครับ
50 บาท
ขาย50 บาทขายให้ใครครับ ขายให้ใครครับ
ขายให้แม่
ขายให้แม่แม่ควัก
ว้าย
แม่ว้า <laughs> น้ำพัดคว่ำเลยนะครับไอติมครับ ไม่ได้กินแล้วนะครับไม่ได้กินแล้วไอติมพัดคว่ำแล้ว ครับน้องๆตอนนี้เราก็เปลี่ยนบรรยากาศมาที่สระว่ายน้ำหน้าที่พักบ้างนะครับ สระว่ายน้ำสระว่ายน้ำ เดี๋ยวมาดูครับว่ามาวินจะลงสระว่ายน้ำ อ้าว ลงมา นี่ครับ มาวินจะลงสระว่ายน้ำนะ เดี๋ยวให้แม่พาลงไป ถูกไหม เอาห่วงไปเลย เอาห่วงไปนะครับน้องๆ โอ้ไม่ใช้ห่วงยางด้วยนะน้ำไม่ลึกนะน้องๆน้ำไม่ลึก มาวินก็เล่นน้ำแล้ว มาวินเล่นน้ำแล้ว เดี๋ยวมาวินก็เล่นน้ำแล้วน้องๆ ครับ หลังจากที่มาวิน เล่นน้ำจนเพลียเสร็จแล้ว ก็ขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัวเพื่อลงมาทานอาหารนะครับ ที่ทานอาหารข้างล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
กุ้งหนู
จะเป็นประมาณนี้
เผ็ด
ตอนนี้ก็เป็นอาหารเป็นแบบบุฟเฟ่
อยากกินกุ้ง
เป็นแบบจิ้มจุ่มเป็นหมูกระทะพวกนี้นะครับ ครับ พี่มาวินก็สั่งนะครับสั่งเป็นอะไรลูก
สั่งไอติม
สั่งเป็นไอติม ยังไม่ได้กินข้าวเลยจะสั่งไอติมแล้ว
กินจากที่บ้านนะ
ครับก็มีประมาณนี้เดี๋ยวก็สั่งอาหารเพิ่มโอเคแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
กินจากที่โรงแรมนะ กินฮอทดอกไปแล้ว
ขอตัวทานอาหารก่อนนะครับน้องๆ โอเคครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยว ขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวจะทำคลิปต่อครับ เดี๋ยวขอตัวก่อนครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ ตอนนี้มาวินก็ตื่นแล้วนะครับน้องๆตื่นมาก็ นี่เลย ดูการ์ตูน ตื่นแต่เช้าดูการ์ตูนตอนนี้ฝนมันตก เนาะ เดี๋ยวสักพักก็จะไป ลงไปทานอาหารกันข้างล่าง เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะน้องๆ ตอนนี้บรรยากาศที่เนี่ยฝนมันตกช่วงเช้า ฝนมันตกนะ แต่ อีกสักครู่น่าจะหยุดแล้วล่ะ เช้าถ้าฝนไม่ตกนี่บรรยากาศดีมากเลย นะฮะ ถือว่าโอเคมากเลยบรรยากาศที่นี่ เดี๋ยวสายๆลงไปทานข้าวเสร็จอะไรฝนหยุดตกก็หยุดตกก็จะพาน้องมาวินลงไปเล่นข้างล่างเล่นน้ำอีกรอบหนึ่ง ครับน้องๆมาวินกับ ครอบครัวก็เสร็จจากภารกิจมาเที่ยวที่ระยองชาเล่แล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ หลังจากที่ทานอาหารเสร็จก็ว่าจะไปเล่นน้ำทะเลอีกรอบเนาะแต่ว่าฝนมันตก ทีนี้ก็เลยจะกลับ เดี๋ยวอาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะกลับนะครับกลับที่บ้านปทุม แล้วยังไง ให้ฝากให้น้องๆไปติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง YouTube ของ Mawin Story Channel อ้าวมาวินกับแม่ bye bye หน่อยแล้ว
บ๊ายบาย
อย่าลืมน้องๆอย่าลืมติดตามนะครับ bye bye ครับไปแล้วครับ ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ